สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ในวันนี้นะครับผมก็พวกเราคือแก๊ง Fanday ของวันอาทิตย์นั่นเอง
ครับผม
ใช่ครับ
อะยังไงก่อน
อ่ายังไงก่อนก็งานของเรานะครับทั้งสี่คนจะจัดขึ้นในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะครับ
อ่ะ
รอบหนึ่งของผมเป็นรอบหนึ่งทุ่ม
ใช่ครับผม ถูกต้องครับผมส่วนมิวเลิฟรอบ
ครับ ของมิวเลิฟ
ตอนบ่ายบ่ายโมง
บ่ายโมงค่ะ
ครับผม โอเค
หนูดูไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ว่า
บ่ายโมงค่ะ
บ่ายโมง
อ่า
บ่ายโมง
เออ
ครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กับ อ่ะ ให้แนะนำตัวก่อนทีละคนดีกว่าครับจากฝั่งนู้น
ค่ะมิวพรรษานะคะ
เลิฟพัฒนิตค่ะ อ่ะเย้
เอ๊
<laughs> โอเค
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ใหม่
มิวพรรษาค่ะ
เย
เต็มคางเลย
้
นี่ค่ะ
เย
เย้
เป็นมนุษย์ครับ
บุญนพนัทครับ
เย
ผม
้
อ่าใช่แล้ว นี่มี อวดอวดอ่ะแต่ละคนนี่
ปวดไอ้ โชว์โชว์ก่อนฮะของมิวเลิฟเป็นไง
อุ๊ย
ดูปุ๊กปิ๊กเอ้ยมีตรงนี้ด้วยนะ
ใช่ นี่มีความ เออเออเออนี่นี่เขาเขาจะมีพวงแจของแต่ละคนนะครับผม
เฮ้ยเขาใส่เหมือนกัน ดูดูรูป
<laughs>
สูงกว่าตัว
เหมือนมา
ผมผมขอโพสท่าแบบพี่มิวได้ไหม
สูงกว่าตัวจริงอ่ะ
ว้า
วาย
เออ
อุ้ยอันนี้แรงเกิน
เออ
แล้วน้อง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 เลิฟเป็นไง
อันนี้กันซีนมาก
อ่า
น้องเลิฟเป็นอย่างนี้
นี่ของของฝั่งมิวเลิฟจะชื่ออะไรนะครับ
แต่ว่าเขา เมิบเม
เมิร์ฟเมิิร์
บ
เลิฟ
ฟอ่า
น่ารักมาก
ใช่ครับผม ส่วนของบุญเปรมนะครับผมจะชื่อว่า
อ่ะให้พี่เขาอวดบ้าง
เปาดี้นั่นเองครับผมก็จะเป็นซาลาเปาผสมกับบล็อกเกอรี่นั่นเอง
น้องเปาดี
ใช่ครับผมก็ตอนนี้เรายังสามารถซื้อบัตรกันได้อยู่นะครับผมใช่ครับผมก็อ่าบัตรยังเหลือแต่ไม่เยอะแล้วใช่ครับผมใครที่อยากมาดูพวกเราทั้งสี่คู่นะครับผมก็ยังสามารถซื้อบัตรได้อยู่นั่นเองครับผม
ใช่ครับผม ครับ ได้ฮะ
โอเค
อย่าลืมรีบซื้อบัตรเราต้องเน้นตรงนี้เพราะว่าไอะอย่างใครไม่ว่างสามารถซื้อ live streaming ได้
ใช่ครับผม
ใช่ฮะ
อ่ะ
อ่ะไหนๆก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับวันนี้เรามี
ถูกต้อง
สมควร
เซอร์ไพรส์ <laughs> ถึงเวลาสมควร
ชอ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 
เฮ้ยแปลกมากโทษทีฮะก็เรามีอะไรมาเซอร์ไพรส์นั่นก็คือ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 
คือคือคือ
คือคือ น่ารักมากเข้ามาเลย
คือ
เปิดเปิดเปิด
เข้ามา ขอเสียงปรบมือต้อนรับมาสคอตของเราทั้งสองคู่หน่อยครับ
น้องมา กับน้องเปาดี ทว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 เออเออ
น่ารักมาก น่ารักมากเลย
ไปไม่ถูกไปไม่ถูก
เออเออเออ
คืออันนี้คือเขาคัดคนที่อยู่ข้างใน
ข้างในคือเหมือน cast มาให้เหมือนเข้ากับแต่ละด้อม
จาก ถูกต้องของน้องเมิร์ฟจะชอบ
ได้
twerk นิดนึง
ขอโชว์หน่อยเลย
<laughs> ไหน
เอาดิมีอะไร
แล้วแล้วตอนนี้ชอบอะไรคะ
เอาดิลืมข้ออย่ายอมแพ้
เออเออเออ
เออเออเออ
เมิบอ้วนมากเลยนะ
ได
อุดม้สมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์มาก
แต่เมื่ออ้วนมากเลย
ดูปุยมากเลยอะค่ะ
จะจะให้น้องยืนยืนคู่กันไหมฮะ
อ่าอ่าน้องให้น้องเปาเดียกับน้องเมิร์ฟดูคู่กัน
เออมายืนคู่กันหน่อยแต่อย่าตีกันนะอย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน
อย่าตีกันฮะ
รักกันรักกันรักกันนะรักกันนะโอเค
เออเออรักกันรักกันหน่อยเร็ว น่ารักอ่ะ
นะน่ารัก
น่ารัก
อ่ะ
ใช
ใช่ครับผม
่ อย่างถ้าใครที่แบบมาดูแบบสดๆเลยก็จะเจอน้องๆนะคะที่หน้างาน
ใช่
ใช่
เมอร์พูดได้แล้วนะ เมอร์พูดหน่อยว่าแบบเจอกันครับ
อ่ะ
อ้าวอ่ะเบาดีพูด
มาดิ
เอาดิเอาดิ
เบาดีพูดเบาดี
ลูกก็
เจอกันนะคะ
อ่า
น่ารักอ่ะ อ่ะโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขินเขินเขินเขาเป็นคน
ล้วง
แต่ว่าแต่ว่าเรายังมีเซอร์ไพรส์ไม่หมดแค่นี้แน่นอนครับผมนอกจากตัวมัสคอตของเราเราก็มีเพลงคู่กันอยู่แล้วนั่นเองใช่
ขี้อายเขาเป็นคนขี้อาย ใช่ อุ้ยแต่เห็นบอกว่าเพลงสองคนนี้ก็คือยังมีท่าเต้นอีกเหรอ
ถูกต้อง
ไหนน้องเต้นโชว์
คู่เธอก็มีไม่ใช่เหรอ
มีค่ะ
อ่า
อ่ะได้ได้ได้
แต่บอกเธอกลับว่าชอบแต่
โดนชาร์จฟิล
ตอนฉันฟิว
โดนชาร์จฟิล เขาเขาดีดมากเลยเนาะ
จริง
ดีมากเลยนะ
เออ
ตีตีพุงโชว์ตีพุงโชว์
เป่าดิอย่าไปยอมเขาลูก
เอาดิเอาดิอย่าไปยอมเขาเอาบรอกโคลีตี
เขาเรียกตีบล็อกลี่ฝั่งซ้ายลูก ตีเขา
สู้เขาสู้เขา
เออเออ
เอาปอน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 
กินกินอ้าว
ใช่
ได้ครับผมของบุญเปรมก็เป็นเพลงชื่อว่า
กว่าจะรักเท่านี้ครับผม
ใช่ครับผม
อ่ะโชว์ท่าเต้นได้ไหมอ่ะโชว์ท่าเต้นหน่อย
อ่าไหนไหนมีท่าเต้นไหมเต้นได้เปล่า
ว่า
กว่าจะรักกันเท่านี้แค่มองตาเข้าใจอย่างนี้
เออ นะ
ผ่านถึงร้ายถึงดีเท่าไร
เออ
เจ้าของเพลง
แขนสามารถขยับได้แค่นี้ฮะ
อันนี้นี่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 
อ่า โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับ
อ่า
backdrop ดีกว่านะผมปะ
ครับผมอ่าโอ้โห
ไปอยู่ข้างในกันไหม
backdrop เราสวยมากนะ น้องน้องน้องจับมือพี่ลูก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 ฟ้าจับมือนะ
โอ้โห
โอ้ย เอ็นดู
ส่วนมาก
น้องดูขาวอยากจับอ่ะ
เลิศอ่ะอันเนี้ยถูกต้องถูกต้อง
โอ้ ย
น่ารักมากเลย
ถูกต้องมาก
เออน่ารักอ่ะ
คือทุกคนต้องอยากมากอดน้องทั้งสองบ้างแหละจริงๆเขามีทั้งสี่ด้อมเลย
จริง
ต้องมากอดน้องให้ได้ทุกคน
ใช่ฮะ
ใช่
ใช่ครับผม
ใช่ฮะ
อ่ะถ่ายรูป อ่ะ อ๋อเอาน้องเอาน้องออกมาเอาน้องออกมาสรุปเอาน้องออกมา
อ่า ได้ครับผมก็ระหว่างที่เรารอกันนะครับผมแฮชแท็กของวันนี้ครับผมก็คือ
ไว้ระวังชนกล่อง
จี เอ็ม เอ็ม ที วี Fanday in BKK นะครับผม Live เอ็กซ์ เอ็ม แอล บี พี นั่นเองใช่ครับผมก็ตอนนี้ยังสามารถซื้อบัตรได้อยู่นะครับผมที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะครับผม
อยู่กลาง อยู่ตรงกลาง
เราดูเป็นเราแข็งแรงเรากินบรอกโคลีเยอะ นี่
ใช่ครับผมก็สำหรับใครที่อยากเจอน้องๆนะครับผมก็มาเจอกันได้นะครับผมในวันที่หนึ่งธันวาคมนั่นเอง
ครับ
ใช่ครับผมก็
แต่อย่าหยุมน้องนะ
อ่าแล้วก็สามสิบด้วยนะครับผมใช่ก็จะมีทั้งหมดสี่คู่นั่นเองนะครับผม
อย่าหยุมน้องแรงนะ
สามารถมาถ่ายรูปกับน้องได้เลย
เขาดีดมากเลยอ่ะ
อ่าอ่ะโพสโพสโพส โพสอ่ะโพส
ว้าว
น่ารัก
มากเอาดิเราก็เราเท่นะวันนี้เราเท่
อืม อ่าเดี๋ยวจี
เอาดินี่นี่มีท่ามีท่าประจำตัวย่อย่อย่อเออเออน้องบอดี้ไปไปทำโชว์ข้างหน้า
ไปแล้ว นี่นี่ ไปไป ไปไปข้างหน้าไปข้างหน้าเร็วไปข้างหน้าระวังหัวเบียด
น้องบอดี้ฮะ
standee ด้วย
ชอบท่าเดินเขาตั้งแต่ที่เขามาแล้ว
จริงน่ารักมาก เออ
นี่นี่เอ้ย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 
เออ โอเคโอเค มาเรามาถ่ายรูปกันเปาดี้
นี่เมิร์ฟก็คือสู้มาก
สองสามแชร์
เฮ้ย
น้องบอดี้ทำท่าอะไรอ่ะ
สั้นนะครับผมก็ใครที่อยากมาถ่ายรูปกับน้องเปาดี้แล้วก็น้องเมิร์ฟเมิร์ฟนะครับเหมือนเหมือนพวกเราทั้งสองคู่ก็สามารถมาในวันที่หนึ่งธันวาคมได้นะครับผมส่วนสามสิบธันวาก็ยังมีอีกสองคู่ด้วยกันสามสิบพฤศจิกาก็ยังมีอีกสองคู่ด้วยกันก็สามารถมาหาพวกเราได้นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
หรือว่าเราลองพาทัวร์ไหม
อ่าเออเราไปพาทัวร์ดีกว่า
เราพาทัวร์ดีกว่า
นอกเหนือตรงหน้า backdrop เรายังมีที่อื่นอีกนั่นเอง่
ใช
ไป
ให้น้องพักให้น้องพักก่อนนะ
เอาน้อง
เออเออ
ให้น้องพักผ่อนให้น้องไป
ให้เปาดี้กับเมอร์เมอร์ไปพักผ่อนก่อนไปไปไป
save เข่าก่อน
เออ
เดี๋ยวเราเจอกันนะ
แล้วทุกคนก็คือไม่อยากออกจากน้องเลยน้องน่ารักเกิน
ยิง
เรามีตู้แบบ
เมิร์ฟดีมาก
จำลองก่อน
เมิร์ฟดีมาก
ใช่มานี่เลยจ้า
บอกว่า
คือหลังจากนี้จะไม่มีคนมาหาพวกเราแล้วนะเราจะมาหาเมิร์ฟเมิร์ฟกับเปาดี้นั่นเอง
ใช่มาหา
นี
ตอนนี้ก็คือ
่
นี่ครับ
ตู้กาชาเราจะหมุนกันสะบัดเลยดูมีกี่ตู้
ถูกต้องครับผม
ทีวีกาชา
สามสี่
ใช่ครับผม
โอ้เจ็ดตู้อ่ะหมุนกันให้นิ้วเคล็ดไปเลยค่ะ
ใช่สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงดวงนะฮะผมเหมาะกับทุกคนมากเลยนั่นคือตู้กาชานั่นเองใช่ครับผมก็ข้างในนะครับผมจะซ่อนของที่มันเป็น
ใช่
secret ให้ทุกคนได้ร่วมลุ้นกันด้วยนั่นเอง อันนี้เล่นสองตู้นี้กันมา
อ่ะ
อ่านี่นี่ข้างในมีข้างในมี
สมมุติสมมุติ
สมมุติว่า
หมุนติ้วติ้วติ้วแล้วเราได้มาอ่ะได้แล้วน้องเลิฟ
อ่าหยิบเลย
อุ้ยมีจริงเหรอ
นี่
เอา
อ่าน้องเปรมหยิบตู้
ไอ้น้องเป็นเออ
โอ้
ว้าว
ย
ขอโทษค่ะ
เนี่ย
อ่า
อ่าเห็นไหมล่ะ
คือตัวอย่างที่ผิด
ของน้องเลิฟ มีก้มเลยอ่ะ
จะได้ไม่ตัดสาย
กระจกวิเศษบอกค่ะ
เออ
เออ
ใครอ่ะ
เอา
ไม่เห็นเหมือนเอ้ยไม่ใช่
แกะได้เลย แกะได้เลย
เออไหนไหนของเราได้อะไร
อันนี้ได้พี่บุญ
ว้าย
ใช่ครับผม
นี่ฮะ นี่
เฮ้ย
มาเดี๋ยวเดี๋ยวผมถือไมค์ให้พี่อ่ะ
ขอบคุณครับ
อุ๊ย อุ๊ย
แล้วอันนี้แถมไปด้วยไหมครับ
อุ๊ย
เฮ้ยมันเป็นรอ secret เหรอ
จริงเหรอ
อันไหน secret อ่ะอันนู้นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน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 
อันไหน อันนี้อันอันนี้อันนี้น่าจะไม่ใช่ secret ใช่ไหม ไม่ใช่เป็นกระจกนะครับผมใช่อ่ะของทางเลิฟ
อ่าเป็นหน้า เป็นหน้าหลัง
อ่า
เฮ้ย ของเราก็มีหน้าหลัง
อ๋อนี่นี่ก็เป็นหน้าหลังเหมือนกันอันนี้จะเป็นเป่รมนะครับผมนี่
ใช
อ๋อ อ๋อมีหน้าผมด้วย
วัสดุเขาดีมากเลยนะ
ใช่ใช้ของดีมากครับ
จริงๆ ใช่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอีกอันนึงว่ะคะอันนี้
อ๋ออันนี้ครับ
เราจะเป็นคนสุดท้าย เพราะว่า
ได้ secret หรอ
มีคุณแม่กระซิบมาแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย อันนี้ใช่หรือเปล่า
อะไร อันนี้ก็ใช่เหรอ
โอ้
ไหน
มันจะไปเฮ้ย
เอ้
เอ้ย
ย
อยากรู้อะดิ แล้วก็มาหมุนเอา
ผมขอดู
เออ
อ๋
อ๋
อืม
อถ้าถ้าเป็นแบบนี้จะเป็น
อ
secret
เอาแล้วของเราอ่ะ
อันไหนขอ
Secret เหมือนกัน
ดู
อา
ตอนแรกกะจะขิง่ซะหน่อยว่าได้ secret
เออ
โอเค
เมื่อกี้กล้องเบลอร์ใช่ไหมคะ
อ่า ของของของเราอะของเรา
นี่เลย secret
อุ้ยน่ารักมาก
น่ารักมาก
อุ้ย secret น่ารักมาก
น่ารักมากน่ารักมาก
จริง secret น่ารักจริง
แวบแวบพี่บุญแวบแวบไป
เออ
เฮ้ยจะไปเฮ้ยเฮ้ย slow กันเอาเองนะ
อันนี้ไม่เรียกแวบแล้ว
คือ
เรียกไม่เห็นอะไรเลย
เอาจริงคือของที่ทุกคนซื้อไปสามารถใช้ได้จริง มันมีประโยชน์จริงๆ
อืม
ครับผมใช่ครับผมแล้วก็เวลาส่องกระจกก็จะได้เจอหน้าพวกเราทั้งสองคู่นั่นเองใช่ครับ
ใช่
ไปเล่นนี้ได้
อ่า
อ๋อ
อ่ะสมมติ
นอกเหนือจากการที่เราจะมาสุ่มแล้วยังมานี่ได้อีกรอบครับผมร่วมลุ้นกัน
เดี๋ยวเลิฟจะสอนวิธีนะคะ
อ่ะ ให้น้องเลิฟสอนไม่ดีฮะ
อ่า
ทำอย่างนี้สิ เอา
อ่า อ่า
อ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
อันนี้คือสิ่งที่ผิด
อ่าครับ
นะครับที่น้องเลิฟเสนอให้ดู
เออ
ครับ
อย่างนี้
อ่า
เวลาอาสาที่วิธีที่ถูกต้องครับ
ไม่ได้เหมือนกัน วิธีที่ถูก
อันนี้
น้องเลิฟ
ต้อง มันก็ลงอันนั้นด
อ่
ี
อ่า
า มีมีทริคหรือเปล่า
ลงจากฝั่งนี้ เออ อย่างนั้นแหละ
จบอันนี้นะฮะคือทริคนะฮะ
อ่ะลองลองฮะ
ถูก
ถือว่าคุ้มนะ แค่แบบหมุนกาชาก็ได้ต่อ
โอ้โอ้
เฮ้ยนี่
เฮ้ยนี่
โอ้
คือมันไม่ได้ยากเลยจริงๆทุกคนมันไม่ได้ยากครับผมก็ทุกคนสามารถเริ่มร่วมลุ้นกันได้นั่นเอง
ใช่ครับ ใช่นี่
อ่
เฮ้ย
เออ
าอันนี้แปลว่า
นี่นี่นี่ลงตรงนี้นะทุกคน
นี่คืออะไรได้ ลงตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้ฮะ
โอเคฮะ
อ่า
ตายละพูดเหมือน ไม่ใช่ ไม่ใช่
เฮ้ย
ได้
ไม่ ไม่ใช
อ๋ออ่า
ไม่ใช่
่แบบนี้ผิด
ใช่
แบบนี้ผิด
ถือว่าเล่นให้ดูเล่นให้ดู
ครับผม
เดี๋ยวให้ดู
นอกเหนือจากกาชาของเราเราก็ร่วมลุ้นอันนี้อีกอันนะครับผมยังมีอีก
ครับ ยังมีอีกยังไม่หมดนะโอเคเราพาเดินไปดูดีกว่าครับผม
ยังมีอีก
โอเคฮะ ตัวส่วนต่อไปที่เราจะพาไปดูก็คือ
photo booth
photo booth จี เอ็ม ที วี ครับผมนี่
นี่เลย
บูธสวยมาก บูธสวยมาก
อันนี้ของเลิฟเอง
เฮ้ยเป็นหมายถึงอะไรฮะ
ใช่ของเลิฟ
คือแล้วเป็นเจ้าของ
อ๋อเลิฟไปจ้ะ
เออมาตู้
สิ่งนี้
อะไร
นี้นะทุกคน
อ่ะน้องเลิฟ
มาตู้นี้นะคะ
อธิบายหน่อยฮะเป็นไงบ้าง น้องเลิฟ present
Photo time ก็คือตู้เลิฟเอง
เงา
อ่า
เดี๋ยวนะฮะผมสงสัยว่า
มาถ่ายตู้เลิฟได้นะคะ
อันนี้น้องเลิฟเป็นเจ้าของจริงเหรอ
คือทำธุรกิจ
ใช่
ตู้ตู้
เกี่ยวกับ
อู้
โอ้
ตัว
อยู่แล้วใช่ไหม
ตกไม่แตก แข็งแรงตกไม่แตกเออ
อ่าเห็นไหมล่ะเอ่อ
อ๋อ
ตกไม่แตก
ตกแล้วเห็นไหมโชว์แล้วโชว์อีก
ครับผม
ใช่ใช่เล่าเหรอ
ครับผม
อ่า
เรามีกันทั้งหมดหลากหลายเฟรมให้เลือก
ครับผมโอเคขออนุญาต
โอเคครับอ่ามา
พี่ผมพี่เฟรมลองเข้าไปเลือกกันก่อน
ได้ครับ
โอ้ยโอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มที่ตู้ของเราฟิลเตอร์ของเรากันแล้วกันนะฮะ
ได้ครับ อันเนี้ย
ของเราจะ
เลือกเป็นคู่อย่างนี้แล้วกัน
ครับ
อ๋อ
ชุด template โอเคชุดครับผม
อ่าเนี่ยแล้วก็เน็ต
next ครับ
ครับ
วิธีการใช้งานง่ายมากก็ถ่ายกันเลย
อ่าถ่ายรูป
โอ้โห
นั่นนะ
โอเครูปที่สอง
ทำถึงค่ะทำถึง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อ่า
อุ๊ยน่ารักมาก
วิรูปออกมาดีมากเลย
น่ารักมากต้องขอบคุณเอ่อของเอ่อของน้องเลิฟด้วยนะฮะใช่ไหมตู้
ครับผม ใช่ครับ
ไม่ใช่ของเลิฟแค่ตู้เดียว
เอ้า
<laughs>
โอ
<laughs>
โอเค
เคฮะ
ของเลิฟแค่ตู้เดียว
อะไรฮะ
ไม่ต้องบอกว่าตอนนั้นแบบไปคุยวิถา
อ่า อ่า
ใช่แบบก็ feel แบบเสนอตู้ถ่ายรูปแล้วก็เออ
อืม
ก็แบบมีของเลิฟตู้หนึ่งแล้วก็ของ
ครับ
จี เอ็ม เอ็ม ที วี ตู้หนึ่ง
อ่า
อ่า
ใช
สำหรับใครที่อยากทำ
แต่ง
่
ธุรกิจกับพี่ถานะฮะก็ติดต่อเหมือนเลิฟได้เลย
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แค่เล่าให้เล่าให้พี่ถาฟังเฉยๆว่าเลิฟจะทำเลิฟทำอะไรบ้างอยู่อะไรอย่างงี้
ไม่ใช่ อืม อ๋อพี่ถาก็เลยเอ้ยเอา photo booth ของเลิฟมา
ใช่ใช่ใช่
อ่านี่นะฮะผมก็ใครที่อยากสนับสนุนธุรกิจของน้องเลิฟนะฮะ
อุ๊ย
นี่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เอาไม่ใช่ใครอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
ใครที่อยากร่วมสนุกนะครับผมกับงานของ Fanday นั่นเองก็สามารถมาร่วมสนุกกันได้นะครับผม
ครับผมอ่าไปที่ตู้ของน้องเลิฟ
อุ๊ย เป่าดีแฟบอะ
เออน้อง <laughs> อยากแทน
<laughs> อย่าไปดู
น้องฟีบมากเลยเหมือนไส้ออกไปแล้ว ไส้หมูสับหมดแล้วมา
มาเราเข้าไปบ้าง
โอเค
เดี๋ยว
ตู้เหมือนกันนะทุกคนทุกอย่างเหมือนกันทุกอย่างเหมือน่กัน
อ่าเหมือนกันใช
เอาสีอะไรดี สี สีอื่นไหมสีเขียวไหม
สีสีอะไรดีสีเขียว
อ่าสีเขียวครับ
เปลี่ยนผ้าได้นะฮะ
ฝาก
เออชึบ
แบรนด์ของน้องด้วยฮะ
นี่ มีสีเขียวกับสีเงิน
ใช่
Tap to start Why
ต้องขึ้นอันไหนอ่ะ
ต้องตู้นี้ตรงนี้อ่า
อ๋อตู้นี้ตู้ตู้ตู้นี้ใช่ค่ะตู้นี้ต้องจ่ายตังค์ โอเคว้ายน่ารักจัง
อ๋อมีมีให้เลือกเยอะนะ
ใช
มาเลือกเฟรม่แล้วเลือกเฟรม อยากให้เห็นลายมากเลยอ่ะ มันมีลายแบบทั้งสี่คู่
ได้ไหม อ่ะอ่ะ อ่ะ หนึ่งหนึ่งได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
นี่นะคะวินนี่ซัง
โอ้เฟรมสวยมาก
นิวเลิฟ
มิวเลิฟพี่หมุนพี่เปรม
พี่พี่จิมมี่ซี
จิมมี่ซีแล้วก็มีอีก
บนหนึ่งใช่น่ารักน่ารักอ่ะมา
เราก็ต้องเอาของตัวเอง
เอามาอันนี้ตามธีมก่อน มาอุ๊ย
อ่า
น่ารั
น่ารัก
ก ใจใส่สุดๆฮะเห็นเห็น
เห็นด้วยเหรอ
กล้องถ่ายสวยมากเลยเนี่ย
เห็นแค่การพ้อยเท้าก็รู้แล้ว
จริง
ขอบคุณนะ
ว่าดูดีแน่นอน อ่า
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราปริ้นแล้วมาดูกันดีกว่า
ได้
รูปออกมาเป็น
โอเคป่ะ อุ้ยน่ารักจัง อุ้ยเราเมอมีขนด้วยอ่ะ
เออ
เอา
มีขนหมดเลยแบบปุยๆเหมือนสำลีอ่ะ
อืม
อ่าอันนี้อันนี้เขาเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่ะ
card holder
card holder
card holder นั่นเองใช่ครับ
น่ารักมาก
หางด้วยอ่ะ มีเปาดี
ใช่ครับผมอุ้ยวัสวัสดุเขาดีมากๆเลยนะวัสดุดีมาก
Fluffy card holder นะฮะ ใช่
ซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่พวกเราจะมาช้อปปิ้งเดินเล่นกันได้ของ จี เอ็มที
อ่
วี
ใช
ใช่ครับ
่ครับ
า
ผมแล้ว
Official Merchandise
อ่ามันจะเป็น official merchandise นั่นเองนะครับทุกคนสามารถเลือกซื้อได้ครับผม
อ๋อ
ใช่ครับผมอ่ะ
มีเยอะมาก แล้วก็อ่ะ
อันนี้เป็นการ์ด
ครับผมเป็น fluffy card holder นั่นเองครับผม with photo card ครับผม
ใช่ไหมฮะ ครับผม ครับผม ส่วนอันนี้จะเป็น collect collectible fandom card ครับ random card
random card
ครับผม
ใช่อ่า
เปิดดูได้ อ่ะ เปิดดูหน่อยครับ
มี secret
มี secret ด้วยนะ
อีกแล้วเอาละ
แล้วแต่ดวง
อ่ะพี่บุญเปิดน้องน้องน้องเราเปิดฮะ
แล้วเราก็คือห้ามโชว์ใช่ไหม
มี secret ไหม
เราเราโชว์ได้ไหมโชว์ได้เหรอ
เดี๋ยวได้
โชว์ได้เหรอ
ครับแบบ
แบบแบบอีกแล้ว
อุ้ยน่ารักมาก
โอ้
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไหนคือ
secret กะ
secret อะ
อืม
หรอ
มีออกปะ
อ๋อ
ไม่เหมือนชาวบ้าน
คิดว่าใช่
เฮ้ยสบายครับครับ
เออ ต้องใช่แน่
ไหนคงขอดูอันนี้ได้ไหมฮะ
ถูกถูกถูก
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่คือ secret
ไหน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 เริ่มลองลองโชว์แบบผ่านๆเอ้ยเอ้ยน่ารักว่ะ
เฮ้ยนี่ไง
เออใช่ลองโชว์แบบผ่านๆให้กล้องเออเออ
อื ม
อย่าว่าแต่ทุกคนไม่เห็นหนูก็ไม่เห็น
เออทุกคนต้องไวนิดนึงนะฮะไลฟ์นี้
ครับ
อ่ะก็มีให้ทุกคนได้เลือกสุ่มกันนั่นเองนะครับผมก็เพียงเส้นละสองร้อยบาท
ครับ แต่ว่าไม่บอกราคาละกัน
ไม่บอกละกัน
เจอกันหน้างานเจอกันหน้างาน
เจอกันหน้างานดีกว่าเจอกันหน้างานครับผม
นอกจากนี้
เสื้อที่ใส่อยู่
ครับ Official T-shirt ครับผม อ่ะ ให้
อ่าทาง
พี่มิ
อ่ะของน้อง
ฝั่งนี้
วน้องเลิฟโปรโมทเลยฮะ
อ่ะ
ของเราเป็นตัวอะไร
เขาไม่ได้มีแค่ข้างหน้า เขามีข้างหลังด้วย
อ่า
จริงเหรอ
เขียนว่าเมิบเมิบไง เขียนชื่อด้วยขอขอลองดูของน้อง
อ๋อ อ่าเปาดี้
เป็นเปาดี้
ใช่ น่ารักมาก ขอขอดู
ใช่ฮะ นี่อ่ะให้ดูลายกันครับ
เฮ้ยเป็นเมิบเมิบ
เปาดี้แบบไม่มีตา
ผมยุ่งนิดนึง
ผมยุ่งบล็อกเกอรี่บังตา
ผมแบบผมบังตา
น่ารักนะน่ารัก
น่ารักน่ารัก
เฮ้ยแต่น่ารักนะ
เป็นแบบ
มากเลย
น้องๆแสนซน
ใช่อยากให้เห็นภาพข้างหลังคือไป
ใช่ฮะ
อุ๊ย สุบลงขึ้นมาแล้ว
ตัวนี้
อ่านี่
อ่า
เมิ
ที่หนูห้อย
ใช่
บเมิบ
อยู่
ใช่ครับผมแล้วก็มีเปาดี้ด้วย
ใครที่แบบไม่อยากห้อยแบบนี้ก็สามารถห้อยกระเป๋าได้หรือว่าห้อยอะไรที่ชอบได้พวงกุญแจใดๆ
ถูกต้อง
แกะได้
นี่ฮะ
นี่
ของเราแบบถอดหมวกได้ด้วย
อ่านี่
วันนี้ก็ถอดหมวกได้นะคะ อย่าขิงนะ
อ่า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 ทำอะไรได้อะมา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 ทำอะไรได้บ้างเฮ้ยทำหมวกได้เหมือนกันใช่ไหม
เอ้ยแรงมาก
เอาได้เหมือนกัน
เฮ้ย
อุ้ยเป็นสำลีอะ
น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวเราปิดนิดนึงน้องหัวหมิง
เราตัดผมมาละ
อันนี้คือพิเศษไม่เหมือนกับเวอร์ชันแรกด้วยนะ
ใช
อ่า
ใช่ ใคร่ที่แบบชอบสะสมหรือใด ๆ ก็ต้อง
ไม่ควรพลาด
ใช่
ใช่ครับผม
เปิดได้ปะ
เก็บเหรียญได้ปะ
<laughs> คือแอบแอบอะ
เออแอบเหรียญได้ปะ
ซ่อนไว้
แสดงของเราจะเปิดเวลา
สิบเอ็ดโมง
ครับผมก็มารอกันได้เลยนะครับ มารอกันได้ตั้งแต่สิบที่จริงสิบโมงควรมารอแล้วมาตั้งแถวรอกันเลยครับผมใช่เพื่อ
ใช่
ครับ
สิบเอ็ดโมงจะได้อ่ามาช้อปปิ้งกันครับผม
ครับผมใช่จะได้มีเวลาครับ
ใช่ฮะ อันนี้นี่อวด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 ไอ้ที่เราไปถ่ายมาหน่อยอวดหน่อยอวดหน่อยอ่านี่
ให้เขาอวดก่อนให้เขาอวดก่อน
อ่าไหนดูของ MilkLove หน่อย
คือจริงๆไม่ต้องแบบกลัวว่าน่าจะไม่เป๊ะเลย เพราะว่าถ่ายปุ๊บก็คือได้รูปที่ดี
ถูกต้องครับผม
มีฟิลเตอร์อยู่
มีมีฟิลเตอร์แล้ว
เออเหมือนมันมีเขามีฟิลเตอร์จริง
เออไม่เหมือนเดิมด้วยอ่ะ มือแบบแอะ
แอะคือ
แอะปกติจะเบรก
อ๋อ
อ่าอันนี้แอะ
อันนี้เปาดี้เหมือนโกรธอะไรอยู่ตลอดเวลา
ไหนอะ
เหมือนน้องไดเอทมา
<laughs>
ดูผอมลง
ก็แต่น่ารักเนาะ
โอเค อ่
อ่
อุ้ย
า
บอกได้ไหมว่าเราเพิ่งเราเพิ่งไป
า
blocking กันมา
ใช่ เออเออใช่ใช่
ได้ได้ก็วันนี้วันสอบใหญ่
ใช่ครับผม
ได้
ก็คือตื่นเต้นมาก
แต่หน้าไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะหน้าคือตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากแต่ว่ากลัวหลุด spoil ไง
อ๋อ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 
หน้าคืออย่างนี้เลยอ่ะโลกมาก ก็ก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมาก เชื่อว่าวันจริงหนูก็ตื่นเต้นเหมือนเดิม ตื่นเต้นเพราะว่าเจอแฟนๆด้วย
อ่าเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมตอนซ้อมเหนื่อยไหมทั้งคู่
สนุก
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 อ่า แต่เราจะไม่ spoil
ต้องถามว่า ใครเกิดรุ่นหนูจะ
รุ่น
อันนี้คือ spoil ละ
อ่า อันนี้คือ spoil
ใครเกิดรุ่นหนูก็จะรู้แล้วว่าลองได้
spoil ละ
อ่
ลองตามได้
ใช่ก็
า
อะอย่างของอ่ะ
ก็เป็น feel แบบ ก็มีโตขึ้นเซ็กซี่หน่อย
เอ อ
อ่
หน่อยเออ
อันนี้ spoil ละ
า
เออ spoil อ่ะ spoil
spoil อ่ะ อ่ะไปเปลี่ยนไป
ถึงบอกพูดไม่เยอะเดี๋ยวจะโดน
จริงพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวมัน spoil คือ อืม บอกไงดีที่มันจะคือไม่ไม่เคยเห็น part นี้ของบุญเปรมแน่นอน part นี้หมายถึงการการเล่าเรื่องในแบบนี้
เออคือคือเหมือนกับว่าเป็นการเล่าถึงที่มาของเราฮะทั้งสองคน
จบ spoil ละ
อ๋อ
ไม่ spoil แบบว่าเอ้ยเป็นยังไงมายังไงอะไรอย่างเงี้ยเออทุกคนจะได้เห็นแบบว่าเผื่อคนที่เพิ่งมาเจอเราตอนที่เราย้ายเข้ามาอยู่ที่ตึก
อ่าฮะ
จี เอ็ม ที วี ใช่ไหมฮะไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เราเป็นมายังไงก็จะได้เห็นการเดินทางของเราครับ
อืม
ใช
ไม่ไม่แน่อาจ
่
เป็นคนเท่
จะเจอในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม
ใช่ตั้งแต่ตั้งแต่จะเป็นเวอร์ชันแต่คลอดออกมาเลย
ใช่ อ่ะอ่ะเป็นไปได้อ๋อ
ไม่ใช่
โอเคขอบคุณครับ
แล้วถ้าแฟนๆอยากมา ยังซื้อบัตรได้ไหมนะ
ซื้อได
ยังซื้อได
ยังซื้อได้อ้ยู่ครับผม
้
ที่ไหนนะ
ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะครับผมก็ยังสามารถซื้อบัตรได้ทั้ง
ไทยทิเก็ตเมเจอร์ครับผม
สี่ คู่เลย ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน แล้วก็ หนึ่ง ธันวาคมนั่นเองนะครับผมจะมีทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายนั่นเอง
ครับ ครับผม
ครับผมก็ใครที่อยากมาเจอพวกเราสนับสนุนพวกเรารวมถึงอยากช้อปปิ้งของต่างๆ
ใช่
ในงานแฟนเดย์ก็สามารถมาได้ครับผมที่ยูเนียนมอลล์ยูเนียนฮอลล์นั่นเองครับ
ใช่ครับ
ไหนๆเราก็มีเพลงลองเกริ่นที่มาเพลงของแต่ละคนกันเออ
อ่าอ่าทำนี้เลิฟก่อนมีเลิฟก่อน
โอ้โห ดู ให้
Lady first Lady first ไง
ดูแบบให้เกียรติ
แน่นอนให้เกียรติสุด
ก็ตามชื่อช็อต feel แฟนๆชอบบอกว่าน้องน้องเลิฟอะชอบช็อต ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าชอบช็อตจังหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ก็รู้สึกว่าพอเนื้อเพลงออกมา
ใช่
เออก็จริงนะ รู้สึกว่าตรงจากที่เราเคยผ่านๆอะไรกันมา
ใช่ ต้อง ต้องบอกว่าก่อนที่เพลงนี้จะเกิดขึ้นอะเรามีแบบได้ไปแชร์ไอเดียของเราว่าเออเพลงเพลงใหม่ของเราอะอยากได้เป็น feel ไหน ใช่แล้วก็เหมือนแบบเราก็แชร์ไปแบบไวบ์ของพวกเราเองไวบ์ที่แบบรวมกับแฟนคลับเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ได้จุดตรงกลางคือคำว่า shot feel อะที่แบบแฟนคลับชอบพูดแล้วก็เลิฟชอบเป็นอะไรเงี้ย
อืม
เออก็เลยแบบเป็น shot feel อืม
อ่า
แล้วหนูชอบท่อนหนึ่งที่บอกว่าเข้ามาแซงคิวให้ใจวุ่นวายก็คือแฟนๆจะรู้ว่าน้องเลิฟก็คือคิวศูนย์ของหนูตลอดไปอะไรเงี้ย
โอ้ยจิ้นน่ะ
เฮ้ย ไอ้บ้า
อุตส่าห์จะพูดไม่จิ้นละแล้วเราก็ดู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 แพนไปตรงนั้น
ไม่ไหวอ่ะอืม
จิ้นอ่ะ
เฮ้ย
นี่นี่พูดหน้านิ่งแล้วนะยังจิ้นอยู่เหรอ
ช็อต feel ปะ
ช็อต feel อะยังไงยังไงของพี่บุญกับน้องเปรม
ช็อต feel ของบุญกับเปรมเหรอ ตอนแรกที่เขาเขาคือต้องถ้าแฟนคลับตามเรามาจะรู้ว่าแนวแนวเพลงของเราสองคนมันต่างกันมาก ใช่ครับผมคืออ่าอย่างเปรมเขาจะชอบเพลงแบบ
ก็ไปเรื่อยง่ายๆช็อต
ช็อต feel
feel เนี่ยไม่คือก็จริงๆก็มีสไตล์เพลงที่แตกต่างกันแต่เวลาเรามาทำเพลงนี้เราก็อยากได้เพลงที่มันแปลกใหม่
ใช่ ใช่ครับผม ใช่ แล้วก็เลยเอ้ยทำออกมาเรียมาเป็นแบบเพลง medium ใช่ครับผมซึ่งคำในเนื้อเพลงอ่ะแต่ละคำก็คือเพลงที่เป็นคำที่เราเสนอไป
ครับ
เช่นอายุมหัวกว่าจะรักกันเท่านี้หรือแบบหลายๆคำครับผมอยากอยากให้ลองทายมาว่าเอ้ยคำไหนบ้างแต่จริงๆก็เยอะอยู่
ครับ ใช่ครับแล้วก็รวมถึงเนื้อเพลงความหมายของเพลงที่มันมันพูดถึงเราทั้งสองคนที่แบบ
ใช่ฮะ ใช่ครับผม
เคยแบบว่ากว่ากว่าจะแบบมาถึงจุดจุดนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยเราต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง
ใช่ครับผมก็ เหมือนน้องนั่งคุยกันแบบ
ออดี้กับเลิฟ
น่ารักมาก
แบบเราเบิร์นั่งคุยกันแล้วเป็นเสียง
นั่ง นั่งคุยกัน
อ่ะก็ถ้าใครอยากเห็นเพลงของเราทั้งสองคนนะครับผมโชว์แบบโชว์แบบสดๆ เป็นครั้งแรกที่แรกนะครับผมมาเจอกันได้นะครับผมวันที่หนึ่งธันวาคมนั่นเองใช่ครับผมที่ยูเนียนมอลล์ยูเนียนฮอลล์นะครับผมยังสามารถซื้อบัตรได้อยู่ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าใครที่ยังไม่ว่างมาก็ไม่เป็นไรสามารถซื้อแบบ live streaming ได้ค่ะ
ครับผม
ต้องครับ
อ่า
ลองสอน
ยังไม่ถึงว่าสลับกันสลับกัน
เราจะสอนหน่อยอ่ะเพลงช็อต feel ลองลองสิ
ใช่ฮะ อ่าไหนขอลองสักเพลง
พี่ทำเป็นมืออย่างนี้ก่อน
เดี๋ยวเปิด
อันนี้
อ่ะสอน
หมุนมือขวาลง จะบอกเธอก่อนว่าชอบแต่โดน shot
ช็อต feel
feel
จะบอกเธอก่อนว่าชอบ
ชอบ
ไม่จะบอกเธอคือมันมาเป็นอย่างนี้นะจะบอกเธอก่อนว่าชอบแต่
อ่าจะบอกเธอก่อนว่าชอบแต่
โดน
โดน
ลงคำว่าโดน
ช็อต
ต่อโดนชอ
ลงคำว่าโดนช็อต
โดน shot feel
feel
โดนช็อต
ฟิล
มันจะดุ้งอะ feel อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันโดนไฟช็อต
จะบอก
โดนช็อต
shot
ฟิล
feel ไหนวะ
ฮะ
คืออะไรชอบ
เอาใหม่
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ฮะ
อ๋อจะบอกเธอก่อนว่าชอบแต่โดน shot feel อีกรอบนึงโดน shot feel เธอมาชอบ
เธอชอบ
กันก่อนได้ไง
ก่อนได้ไง
ได้ไง
ได้ไง
อะไรคะมันทำ
อ่าได้
อ่า
ได้ไง
ไง
ได้ไง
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 อืม
โอเค
เออ
ประมาณนี้อ่ะลอง
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้วันนี้เดี๋ยว
ฟิวโดน
เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังนะ
โอ
อ๋อ
ประมาณนี้
โอเคฮะ
เคโอเค
โดน shot feel โดน shot feel ชอบกันก็ได้ไงนะเข้ากัน เออ เออ
อ่า
วุ่นวาย
อุ้ยอยากเห็นอยากเห็นท่านี้อยากเห็นท่านี้ลองลองหันหันเล่นด้วยกัน
ครับ
ถ้ามาแซงคิวให้ใจแล้วก็ดึงเข้าวุ่นวาย
ดึงเข้าหากัน
อ๋อ
อุ้ยอะไรอะไรอะไรคะทุกคนทุกคนทุกคน
เข้ามา แซงคิวให้ใจวุ่นวาย
อยากเปิดให้
ไม่เอาจริงนะเจ้าของเพลงทำจะดีที่สุดครับ
จริง อยากเห็น
ขอโชว์สักรอบหนึ่งได้ไหมครับ
เชื่อว่าแฟนๆช็อต feel ก็อยากเห็นแฟนๆมันเมิบก็อยากเห็น
ใช่ฮะ
อ่ะมามา
พอสักหนึ่ง
ไม่น่าส่งเลย
ได้ไงอ่ะ ช็อต feel อ่ะ เอ้ย เอ้ย
ไฟไหวขึ้นแผ่นดินไหวสุด
พี่บุญเราต้องทำท่านี้พี่
หนัก คือหวีดอ่ะ
เข้าใจละ ว่าทำไมเขาอยู่ด้วยกันได้ มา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 สอน
ซีของบุญเป
อ่ะ
มาของเราพี่บุญสอนเลยครับ
ของเราก็ อันนี้ก็จะ
กว่า
กว่า จะ รัก กัน เท่านี้
เท่านี้
กว่าจะรักกันเท่านี้ แค่มองตาอ๋อเอาเป็นเวอร์ชั่นนี้ละกันโอเค
ครับผม แค
แค่มองตา
่
เป็นฝั่งไหนอะ
แค่มองตาก็ได้อ่าอ่าแล้วก็ยื่นหน้าออกมา
ขวาครับ
อ่า
เข้าใจอย่างนี้
สมมติสมมติ
เข้าใจ
แค่มองตาพอ
ก็จะ
โอเค
เออ
ใช่
จะรักกันจะอันนี้
อ่ารัก
กว่า
จะ
จะ
รัก
รักกันเท่านี้แค่
กันเท่า
แค่มองตา
มองตา
อ่
อ่ะ
เออ
า
MilkLove เต้นเลย
อ่า
เออ
แต่แค่มองตาอยากให้แบบมองตาแล้วเจอกันอย่างเงี้ยตอนโต
เออ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
วาย โอเคมานะ
เอาละเริ่มยังไงนะขออีกรอบ
โอเคครับ
อ่ะอ่ะอีกรอบมา
กว่าจะรัก
รัก
กว่า
กัน
กัน
ครับอันนี้
เท่านี้ แค่มอง
อ่า ตาเข้าใจ
แค่มองตาใช่แต่พอต้องใกล้ๆกันนิดนึงนะไม่งั้นมันจะไม่ถึงแบบกล้องมันกล้องมันเลนแคบ
ครับ อ่ะเราร้องให้แล้วกัน
อ่ะเดี๋ยว
สาม
อ่ะ
เปิดเปิดให้
อ๋อโอเค
อ่าโอเค
หนึ่ง
สองสาม
กว่าจะรักกันกัน
เดี๋ยว
รีบไปนิดนึง
กว่าจะรักกันจะนี้แค่มองตาอ้าวไม่ได้อันนี้ไม่ผ่านต้องนี่ว่าพุ่มกับไม่ให้ไม่ให้ผ่านมันต้องใกล้กันกว่านี้นะฮะ
พอแล้วเดี๋ยวเขาไปดูในจอ
คู่นี้ดีกว่าคู่นี้คู่นี้ดีกว่าเจ้าของเพลง
ถ้าอยากเห็น เราอยากดู original
ถ้า original เต้นเละกว่าก็คือ
เอาจริงเอ่อน้องเขาน่าจะเต้นดีกว่าผมอะ
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่เราต้องมั่นใจ
ครับ
พร้อมนะห้าสี่สาม
ครับ กว่าจะรักกันเท่านี้แค่มองตาเข้าใจอย่างนี้อาจ ได้ถึงดีเท่าไร ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยว
ประมาณนี้
หนูไม่ให้ผ่านค่ะ
spoil
หนูไม่ให้ผ่าน ตอนจ้องตาเมื่อกี้ไม่เห็นเหมือนที่บีบไว้เลย
มันเป็นเพลงที่
มองเห็นตาเขายังดีนะ
มันเป็นเพลงที่เราต้องเต้นเข้าหากล้อง
ใช
ใช่ฮะ
่
เดี๋ยวเราจะมีเอ่อ
อ่า
TikTok เต้น TikTok ด้วยของมิวเลิฟมีไหมครับ
เป็นเวอร์ชัน TikTok ใช่
มีค่ะ
อ่าก็
เอามีครับเต้นเต้นไปแล้ว
สามารถมาทำ challenge ได้นะครับผมกับพวกเราทั้งสี่คู่เชื่อว่าทุกคนแบบเอ้ยอยากทำแน่นอน
ครับ ใช่ มิวเลิฟเป็น shot feel ผมจะเป็นเอ่อกว่าจะรักเท่านี้เดี๋ยวฝากไปเต้นด้วยฮะ
กว่าจะรัก ใช่ครับผม ใช่ครับ สุดท้ายแล้วฮะ มาแล้ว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 
น้องเราปิดไลฟ์กันด้วย
อ่าไม่เป็นไรด้วยกันอย่าเบียดกันอย่าเบียดกันเออดีดมาก
อยากรู้ว่าเหมือนใครอ่ะ
พี่มิวไง
โอเคอ่ะ
อ่า
ก็ปิดไลฟ์กันดีกว่านะครับผมก็พวกเราทั้งสี่คู่ขอฝาก Fanday ด้วยนะครับผมก็ตอนนี้เราทั้งเอ้ยตอนนี้ทุกคนสามารถซื้อบัตรได้อยู่นะครับผมก็ซื้อได้ทาง
ครับผม ครับผม ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ไทยทิเก็ตเมเจอร์
ใช่ครับผมก็มาเจอกันวันที่สามสิบพฤศจิกายนกับวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับผมใช่ครับผมที่
ผม คือที่
ยูเนียนมอลล์ยูเนียนฮอลล์นั่นเองส่วนใครไม่สามารถอ่าไม่สะดวกที่จะเดินทางมาสามารถซื้อบัตรได้ที่
ใช่ครับผม เดินทางมา
Live streaming ค่ะ
ถูกต้องครับผมก็วันนี้พวกเราทั้งสี่คนขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับน้องเปาดี้และน้องเมิมนั่นเองนะครับผม
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันวันอาทิตย์นะครับ
บ๊ายบายครับแล้วเจอกันฮะ
ทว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 
ไปว่า สู้เขาสู้เขาเปาดี้สู้เขาสู้เขา
พอได้อย่าไปยอมลูกลูกพ่อเออเออเออจับพุงลูกเออไป
สู้เขา สู้เขา ไปเร็ว เป็นลิซ่าลงไปตบพื้นเร็วลุกไป
เร็ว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 
โอ้โห
ลูก
น่ารัก